ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
คือร้องในแบบฉบับของตัวเองซึ่งนี่แหละ มันหายากมาก เมื่อกี้ที่หันมาพร้อมกัน4คนเพราะช่วงที่หยุดจึ๊กแล้วกลับมาซึ่งปกติ คนดีๆเขาก็จะคิดไม่ค่อยถึง
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี
เอางี้ดีกว่า
อย่ามี อะไรให้เสียใจ
The Voice รอบสุดท้ายจะไม่มีความหมายถ้าไม่มีคุณอยู่ในทีมพี่
ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้
คุณเป็นคนที่หน้าตาหรืออะไรเข้าไปอยู่ในเพลงดิฉันแบบ
ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
วึบหายเข้าไปอยู่ในคุณเลยอ่ะ